ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจนะครับ เป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับผม ต้องบอกว่าที่นี่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ขายมากมายครับ และวันนี้ฮะร้านที่ผมจะพามานั่นก็คือ Banpong Kennel ครับ เป็นร้านขายหมาขายสุนัขนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในนี้เลยก็ว่าได้ครับ และตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับ กับร้าน Banpong Kennel นั่นเองครับผม และนี่ครับร้าน Banpong Kennel ครับจำหน่ายสุนัขทุกสายพันธุ์ครับ ประสบการณ์มานานกว่า ยี่สิบห้า ปีนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับเราก็เจอน้องหมามากมายครับ และเราก็เจอเจ้าของร้านแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้นะครับพี่อิ๋วของเรานั่นเองนะครับผมพี่อิ๋วใส่แมสด้วยนะฮะ แล้วจะพูดกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ต้องการน้องหมาคิดถึงเรานะคะ Banpong Kennel ค่ะ รับประกันสุขภาพด้วยค่ะ
โอเคครับพี่อิ๋วครับ และตอนนี้ที่ถือนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่า Retriever ใช่ไหมครับ
ต้องค่ะ oversize ด้วยค่ะ
ครับก็เป็นสุนัขพันธุ์ Golden Retriever ครับผมสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้จะต้องเป็นยังไงครับ
ก็จุดเด่นของเขาคือฉลาด ประจบเจ้าของเข้าบ้านได้นะคะ ตัวใหญ่ดี
อ่านี่ครับ และที่สำคัญนะฮะ ถ้าใครซื้อวันนี้เราจะลดราคาให้
เอ่อจากเจ็ดพันห้าเหลือหกพันห้าค่ะ วันนี้ค่ะ
นี่
พิเศษให้ค่ะ
และนี่นะครับก็เป็นสุนัขสายพันธุ์อะไรครับพี่อิ๋ว
บูรี่ค่ะ
นี่ครับก็จะเป็นบูลลี่นะฮะที่นี่จะมีสุนัขมากกว่า ยี่สิบห้า สายพันธุ์เลยนะฮะ ยี่สิบห้า ปีของการเลี้ยงดูนะครับผม นี่ก็จะเป็น
French Bulldog
French Bulldog ครับผมก็จะน่ารักเลยทีเดียวฮะส่วนอันนี้ก็จะมาเป็น ชิวาว่าฮะน้องหมากำลังกินใหญ่เลยและนี่ครับน้องหมากำลังอื้อออกมาครับเขาบอกว่าเวลาจะเลือกดูหมาเนี่ยจะให้ดูว่าอึเป็นก้อนหรือเปล่าครับ และนี่ครับก็เป็นชิวาว่าครับผม น่ารักเลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับใครที่สนใจสุนัขดีๆนะฮะต้องมาที่นี่เลยนะครับอยู่ตลาดปลานะครับก็คือ Banpong Kennel นั่นเองครับ สำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นสายพันธุ์ปอมเปอเรเนียนนะฮะ ครับลูกค้าก็มารับแล้วนะฮะซื้อมาสี่ตัวแล้วครับ ต้องบอกว่าน้องหมาที่นี่นะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะน่ารักเลยทีเดียวใช่ไหมตัวเล็ก และนี่นะครับก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่เขาเอามาโชว์ให้รู้ว่าลูกที่เอามานะฮะส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะสวยก็ต้องสวยตามพ่อตามแม่นี่เลย น่ารักมากๆเลยครับ
ไม่มีนะคะเรื่องที่แบบ เนี่ยน่าเลี้ยงแดน่า สวยมาก ค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยที่บอก พ่อเขาเนี่ย ใช่ เรียบร้อยอยากได้น้องหมาน่ารักน่ารักอย่าลืมร้านเรานะคะ ร้าน Banpong Kennel ค่ะ ติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะประสบการณ์มากว่า ยี่สิบห้า ปีค่ะ ติดต่อมาได้เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ค่ะ พร้อมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ